ดีครับวันนี้ผมก็จะมา ขอเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ผมได้ พบเจอนะครั้งแรก ในชีวิต ที่ผมได้มีโอกาสได้ไปนมัสการหลวงปู่มี กันตสีโร ณ วัดป่าสันติธรรม วัดหรือวัดป่าแวงดงนั่นเองที่จังหวัดมหาสารคาม ผมได้มีโอกาสได้ไปนมัสการนะครั้งแรก ที่วัด สรีระสังขารของ หลวงปู่นั้น ของท่าน ก็ยังอยู่ที่วัด สรีระสังขารของหลวงปู่ไม่เปื่อยไม่เน่านะมีพระเกศา ขึ้น ด้วยประสบการณ์ที่ผมได้ไปนมัสการครั้งนั้นผมก็โชคดีนะกลับมา เป็นพระบารมีของหลวงปู่ที่ได้ โชคลาภกับท่าน เป็นปาฏิหาริย์ที่ผมได้พบเจอนะ และผมก็ได้เช่าองค์หลวงปู่มาหนึ่งองค์นะเป็นรูปหล่อหน้าตัก นะองค์เล็กๆ และผมก็ มี หลวงปู่ อยู่เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกนะหลวงปู่มีกันตสีโร ก็ เป็นบุญบารมี ของผม ที่ได้มีไว้นะเพราะรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญรุ่นแรก ที่ พ่อผมได้มาครั้งนั้นตอนนั้นผมก็ยังไม่เกิด พ่อผมได้มาตอนนั้นพ่อเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าหลวงปู่ให้กับมือ ตอนที่เอารถสมัยนั้นรถเทน่า สีดำ ได้เอาไปเจิมกับหลวงปู่ หลวงปู่ก็พรมน้ำมนต์ให้ แล้วก็หลวงปู่ก็ควักเหรียญนี้ให้มานะเป็นเหรียญ รุ่นแรก นี่นะครับ แต่ก็อาจจะด้วยความเก่า ก็จะอาจมีตะไคร่ น้ำ เหรียญรุ่นนี้แม่ผม ใส่ไม่ถอดตอนนี้พ่อผมเสียไปแล้วแล้วตอนนี้ท่านก็เลย ให้ผมมาแขวนเพื่อเป็นความสิริมงคล นี่ครับ เหรียญหลวงปู่มี ก็ขอขอบคุณพระบารมีหลวงปู่มีกันตสีโร วัดป่าสันติธรรมหรือวัดป่าแวงดงจังหวัดมหาสารคามของเรา ท่านใดที่ อยากนมัสการ หลวงปู่ท่าน ก็เชิญได้นะครับ เพราะตอนนี้ ก็มี เจ้าอาวาส หลวงพ่อรวย ท่านเป็นผู้ดูแล ก็ขอขอบคุณพระบารมีหลวงพ่อรวย ที่ท่านแนะนำท่านได้พรมน้ำ ได้เป่าหัวให้ แต่ตอนนี้ ก็ เป็นช่วงโควิด นะ ผมก็อยากจะไปนมัสการอีกผมก็เลยมา รีวิวเหรียญหลวงปู่ให้ทุกท่านได้ชม เป็นเหรียญรุ่นแรก และผมก็ได้เช่า อีกองค์หนึ่งมา พอเสร็จ ผมและครอบครัวก็ได้มีโชคมีลาภ ผมเป็นคนที่ ซื้อหวยแล้วไม่ค่อยถูกเลย นะถูกก็เป็นทุกขลาภ แต่มันเกิดปาฏิหาริย์กับผม ในครั้งนั้นที่ผมได้เป็นนมัสการผมตั้งใจว่าถ้ากลับมามีโชคมีลาภผมจะ ให้แม่หรือผมไปเช่า องค์หลวงปู่แต่ตอนนี้แม่ผมก็ได้ไปเช่าหลวงปู่มาไว้อีกองค์หนึ่ง เป็นหน้าตักองค์ใหญ่อยู่ครับ ประมาณ7 นิ้ว หรือ กี่นิ้วนี่แหละผมก็ไม่อาจจะวัดได้เพราะว่าตอนนี้อยู่กับแม่เพราะว่าโควิดผมก็ไม่ได้กลับไป ผมก็ให้แม่ไปเช่ามา องค์หน้าตัก องค์ละ 1,000 บาท ตามที่ผมได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ใคร ที่อยู่ แถวนั้นจะไปนมัสการหลวงปู่ก็ได้นะครับผม เพราะตอนนี้ท่านกำลังสร้างโบสถ์ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เจอ ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ แต่ถึงอย่างไรก็ขอฝากกด ไลค์กดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ หรือทางช่อง YouTube ของผมก็ดี อันนี้ผมก็มารีวิวให้ชมนะครับ หลวงปู่มี แม่บอกว่าพอได้เหรียญหลวงปู่มา แม่ก็ตั้งครรภ์ผมขึ้นมา แม่ก็เลยไป ตั้งจิตไว้ว่า ผมโตมาในอายุระดับหนึ่ง ถึงจะให้เหรียญนี้มา ผมก็เลยได้เหรียญนี้มาแล้วก็ได้ไปนมัสการครั้งแรก ที่จังหวัดมหาสารคาม และผมก็ได้อธิษฐานจิต ว่า ถ้าผมนมัสการทำบุญกับหลวงปู่แล้ว ถ้ามีโชคมีลาภ เพราะผมเป็นคนที่ ซื้อหวยไม่ค่อยถูกเลย <laughs> และเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ถูกหวยก็ เยอะพอประมาณนะ ก็ได้ทำบุญทำตามสัญญาทำคำมั่นตั้งจิตอธิษฐานไว้ ที่ผมไม่ อยากแกะออกนั้นเพราะว่า ผมชอบ ความ เก่าแก่ของเนื้อเหรียญ ผมกลัวจะสึกหรอไม่รู้ว่า ผมเป็นคนที่รักและศรัทธาใน พระบารมีแห่งพระเกจิทุกพระองค์ ผมชอบไปกราบไหว้พระเกจิทุกพระองค์ คลิปหน้าผมอาจจะ ไปรีวิวให้ดูนะครับผม เพราะผมชอบไป ไหว้ พระเกจิพระอรหันต์ต่างๆ สายหลวงปู่มั่นก็ดีนะ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับที่รับชม ที่ผม ได้มาเล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังเป็นเกร็ดนิดๆหน่อยๆนะ ขอขอบพระคุณครับ